เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับวันนี้คุณกันนิกาอยู่ศรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะแล้วเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญในประวัติศาสตร์การสร้างบารมีนะคะโดยในแต่ละสัปดาห์เราก็ได้สัมภาษณ์จากบุคคลนะคะจากวงการหลายวงการอาชีพด้วยกันค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ท่านก็เป็นผู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีค่ะและในวันนี้เราจะได้มาเติมเต็มกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรด้วยนะคะเพราะคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
วันนี้รายการของเรานะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับซึ่งเป็นผู้แทนจาก ผู้นำบุญในต่างแดนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าที่วัดภาวนาฮ่องกงเนี่ยนะครับเกาลูนวัดภาวนาเกาลูนที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้กำลังบอกว่า
ค่ะ
พื้นที่ในการสร้างบารมีเนี่ยมันไม่เพียงพอซะแล้วสำหรับในการที่จะสร้างบารมีกันอย่างมีความสุขนะครับก็เลยอยากจะขยับขยายพื้นที่นะครับที่จะทำให้พวกเรานั้นปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างบารมีได้อย่างมีความสุขโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีกิจกรรมต่างๆก็จะได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับโดยพระอาจารย์ก็เป็นผู้แทนนะครับของหมู่คณะที่จะมาบอกข่าวต่างๆนี้ให้กับพวกเราแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมของผู้นำบุญนะครับหรือว่าชาวท้องถิ่นที่ฮ่องกงนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้รายการของเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับพระมหาประสงค์ปารมินชัยโยครับนมัสการครับ
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะแนะนำพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะพระอาจารย์พระมหาประสงค์ปรมินทชโยค่ะท่านก็เป็นหัวหน้ากองสร้างเสริมประสบการณ์สามเณรนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าพี่เลี้ยงสามเณรมัชฌิมวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
ครับ
อยากจะเรียนถามพระอาจารย์นะคะว่าชีวิตการสร้างก่อนที่จะได้มาสร้างบารมีในวัดพระธรรมกายนี้เป็นอย่างไรคะ
เอาตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มก่อนที่จะมาอยู่วัด ก็เมื่อสมัยที่หลวงพี่ยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยอยู่ที่บ้าน เด็กๆเล็กเลยป่วยบ่อยฮะเมื่อก่อน ตัวจะเล็กๆไม่เหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ตัวเล็กๆเพราะป่วยบ่อยมาก3วันดี4วันป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว
ครับ
ในหมู่บ้านเขาบอกว่าต้องไปถวายพระ ก็คือ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไปเป็นลูกพระเงี้ยเหรอครับอา
ลูกพระประมาณนั้น
อืม
ครับ
เป็นลูกของพระพุทธเจ้าถึงจะโต
ครับ
ค่ะ
ก็ โยมแม่ก็โยมตาก็พาไปถวายพระจริงๆแล้วพระท่านก็บอกว่าเลี้ยงก่อนนะฝากเลี้ยงก่อน
อ๋อ อา
โตขึ้นมาขอให้บวช
ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็มีผ้าเหลืองติดตัวมาตลอด
อ
อืม
ตั้งแต่เด็ก
ืม อืม
<laughs> มีผ้าเหลืองติดตัวมาตลอดพอโตมาก็ย้ายบ้านมาอยู่บ้านโยมแม่กับโยมพ่อ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่อยู่กับโยมตา
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันจังหวัดตาก
จังหวัดตาก
อ๋อขออภัยขอแนะนำตัวก่อน
อ๋อ <chuckles>
<laughs> หลวงพี่เลย
<laughs>
<laughs> ก็หลวงพี่เองพื้น บ้านเขาเรียกอะไรครับ ภูมิลำเนาเนาะ
ภูมิลำเนา
อา
ภูมิลำเนา บ้านเกิดอยู่ที่แม่สอด
ครับ
จังหวัดตาก
ว่าติดชายแดนพม่าเลย
อืม
ใช่ครับก็ ถ้าเกิด เลยไปอีกหน่อยประมาณ20 กิโลก็เป็นคนพม่า
อ๋อ
ครับ
เกือบถึงพม่า <laughs> ก็โตขึ้นมาก็ไปอยู่กับโยมพ่อโยมแม่ บ้านย้ายไปอยู่ใกล้ๆวัดแต่ในหมู่บ้านเดียวกันฮะ
ครับ
ค่ะ
บ้านโยมตาจะอยู่ไกลจากวัด
อืม
บ้านอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยทุกวันก็ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ทุกวันทุกวัน
ครับ
พระเณรสวดมนต์ทุกวันได้ยินเสียงระฆังทุกวัน ได้ยินก็รู้สึกดีนะ
อ๋อ
แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือโยมพ่อโยมแม่จะไม่ ให้ไปเป็นเด็กวัด
อ๋อทำไมล่ะคะ
คือภาพของเด็กวัดก็คือ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าอะไรเด็กกำพร้า
อ๋อ
อ๋อคือที่บ้าน
ใช่เด็กเกเร
ไม่รู้จะไม่ได้เลี้ยงส่งอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่จะไม่อยากให้ไปเป็นเด็กวัด
ไหมครับอา
ค่ะ
มีอะไรก็คือ เราอยากจะได้อะไรอยากกินอะไรก็ต้อง ทำงาน
อื
ทำงาน
ม
อย่างเช่นไป เด็กวัดเนี่ยจะมีขนมพระอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
เด็กๆก็จะสนุกสนานแต่เราโยมพ่อโยมแม่ไม่ให้ไป
อืม
ต้องไปทำงานเราก็ไปซื้อกินเองเอา
อ้อ
ใช่ต้องซื้อกินเองต้องพึ่งตัวเอง
ครับ ครับ
อืม
นั่นก็ชีวิตในวัยเด็ก แล้วก็ ชีวิต พอหลวงพี่เองเนี่ยเรียนจบป.6
ครับ
เป็นช่วงชีวิตที่ โยมพ่อโยมแม่เกิดวิกฤต ถ้าปัจจุบันก็เศรษฐกิจ
อืม
เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
นะวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
แต่ว่าอย่างทางบ้านเนี่ยเขาก็ทำการเกษตร ปีนั้น โยมพ่อโยมแม่ทำไร่ข้าวโพด
ครับ
แล้วเกิดขาดทุน
อืม
ข้าวโพดถูกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไม่มีเงินส่งฮะไม่มีเงินส่งโยมพ่อโยมแม่ก็เลยบอกให้
อ๋อ
ขอให้หยุดเรียนก่อนได้ไหม
อ๋อ
อืม
ก็หยุดเรียนก่อนก็จบป.6 ปุ๊บก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
ชีวิตไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยทำไงอยู่ทุ่งนาฮะ
อืม
หน้าฝนมาเนี่ยก็อยู่แต่ตามทุ่งนา เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ อยู่ทุ่งนาอยู่กับ ทุ่งนาอยู่กับเขาเรียกอะไรอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติค่ะ
เลี้ยงวัว
ค่ะ
ก็ ใช้ชีวิตอยู่ประมาณปีหนึ่ง
โอ้
ไม่ได้เรียนหนังสือฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวช่วงนั้นพอดีว่าจังหวะที่เขามีการขยายโอกาสทางการศึกษา
ครับ
มีกศน.เข้ามา
ค่ะ
ในหมู่บ้าน หลวงพี่ก็เลยสมัครเรียนกศน.
อืม
เพื่อที่เผื่อว่าเราจะจบกับเขามั่ง
อ
ครับ
มีโอกาสได้เรียนกับเขามั่ง
ืม
ครับ
ค่ะ
ก็ เรียนยังไม่ทันจบดีฮะ ก็เป็นจังหวะชีวิตอีกจังหวะหนึ่งว่า พระอาจารย์เจ้าวาด หลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันที่อยู่บ้านของพี่เนี่ย พระครูสุนทรตันติลักษณ์
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยท่านอยู่ที่ วัดบ่อพระแวน
ครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดบ่อพระแวน วัดบ่อพระแวนนี่อยู่ที่ ตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อใกล้ๆกับสวนแก้ว
อืม
ใช่ฮะสวนเพชรแก้วหน้าประตูวัดนี่ตรงข้ามกับ
ครับ สวนเพชรแก้ว
อ
สวนเพชรแก้วเลย
อ่าครับครับ
ืม
แล้วทางทิศตะวันออกก็เป็นสวนพนาวัฒน์
ครับครับ
ค่ะ
สวนพนาวัฒน์ก็ท่านกลับไปบ้านท่านก็ไปประชาสัมพันธ์ชวน เด็กๆมาบวชในโครงการ700ปีเชียงใหม่
โอ
อ๋อ้
700ปีเชียงใหม่ตอนนั้นท่านไปชวน ได้33คนฮะ
โอ
โอ้โฮ
้
เด็กๆ33คน
เป็นมฆมานพเลย
จาก
จากแม่สอด
จังหวัดตากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใช่จากหมู่บ้านเดียวเลยฮะ
โอ้ ครับ
โอ้
33คน แล้วหนึ่งใน33นั้นก็มีหลวงพี่ด้วย
อืม
ครับ
พอ33คนเนี่ย ได้ปุ๊บท่านก็พา ลัดเลาะตามตะเข็บชายแดนมีถนนเส้นตะเข็บชายแดนขึ้นไปที่
เชียงใหม่
ไปอยู่สวนแก้ววนาราม
ครับ
อืม
ไปเข้าโครงการเขา
ค่ะ
แล้วก็บวชในโครงการ700ปีเชียงใหม่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคณะสงฆ์ ดอยบ่อหลวง ก็มีพระอาจารย์เจ้าวาดของเราที่อยู่วัด ในบริเวณนั้นวัดบ้านขุนวัดกิ่วลมวัดกองลอยวัดแม่สนาม
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยวัดทุ่งสน
ค่ะ
มีหลวงพ่อวิสุทธิ์
อ๋อ
ท่านเป็นประธานสงฆ์ฝ่ายของวัดเรา
ครับ
อ๋อ
แล้วก็พระอาจารย์ชัยพร ที่หลวงพี่จำได้พระอาจารย์ชัยพรดูแลอยู่ตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็มีโยมพี่อุบาสก จากสวนเพชรแก้ว ในนามมูลนิธิศึกษาธรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
คุณโยมสมพรต่อตระกูลมาฮะ
อืม
เป็นผู้ประสานงานดูแลโครงการ พี่อุบาสกก็มีที่จำได้พี่เกีย
ครับ
ค่ะ
เกียร์
สมเกียรติเตชะธารา
อืม
พี่เจต
พี่เจษฎาคำพินิจ
พี่ปีชา
อืม
อืม
พี่ป๊อป
อ
แต่ชื่อจริงท่านจำไม่ได้
ื ม อื
<laughs> จำไม่ได้
ม
ครับ
ดูแลประสานงานโครงการ ก็ชีวิตก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางของวัดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความจริงแล้วตัวเองหลวงพี่เองไม่รู้เลยนะไม่คิดเลยว่าจะมาอยู่วัดพระธรรมกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะคิดแค่ว่าเราไปบวชเชียงใหม่ แล้วอบรม1 เดือนภาคฤดูร้อนเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ก็กลับจังหวัดตาก
อ๋อ
ก็เส้นทางมันผกผัน นะบวชไปบวชไปเรารู้สึกว่าอยากอยู่ต่อ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วในช่วงจังหวะที่บวชเนี่ยหลวงพ่อท่านไปเลี้ยงปณะ ท่านไปให้โอวาท
โอ้
หลวงพ่อของเราไปให้โอวาทตอนนั้นหลวงพี่ก็
ค่ะ
ไม่รู้จักท่านนะ
ครับ
ก็เรียกท่านพระอาจารย์สุธรรม
อ
เพราะตำแหน่
<laughs>
า
งท่านตอนนั้นคือใช่พระสุ
สุธรรมยานเถระ
อ๋
ธรรมยานเถระ
ครับ
อ
เรียกพระอาจารย์สุธรรมพระอาจารย์สุธรรม
ครับ
ก็เคยมีโอกาสได้เดินผ่านท่านตอนที่ท่านไปเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ทักทายแล้วก็ ลูบหัว
อืม
มีโอกาสที่จำได้ในวัยเด็กตอนนั้น
โอ้ครับ
เป็นสามเณรแล้วฮะ
ครับ
สามเณร
อ๋อ
ก็เป็นสามเณรอยู่ที่สวนแก้ววนารามอยู่2 ปี
ครับ
2 ปีในระหว่าง2 ปีเนี่ยก็มีโอกาส หลายครั้งที่หลวงพ่อท่านเมตตาไปเยี่ยมฮะ
ค่ะ
ไปเยี่ยมทุกครั้งท่านจะ เรื่องการปฏิพฤติปฏิบัติธรรม
ครับ
ท่านให้ลูกเณรไปเข้ากุฏิ แล้วก็ สอบถามธรรมะประสบการณ์ธรรมะ
อืม ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าเรียนให้จบประโยค3นะลูกนะ แล้วไปอยู่ด้วยกัน
อืมครับ
ซึ่งในจังหวะนั้นหลวงพี่ไม่รู้เลย
ว่าประโยค
ประโยค 3
ไม่ความว่าไปอยู่
สามคืออะไร
คืออะไร
ใช่ประโยค3คืออะไรแล้วไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ที่ไหน
<laughs> อ่าครับ
อา
รู้แต่ว่าชีวิตเราเป็นมาบวชอยู่สวนแก้วก็คือคงจะอยู่สวนแก้วนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ทั้งชีวิตเป็นเด็กก็คิดได้แค่นั้นฮะ
ค่ะ
ครับ
คิดได้แค่นั้นก็วันเวลาผ่านไปหลวงพ่อท่านในจังหวะนั้นนะ ทุกงานบุญใหญ่ของที่วัดหลวงพ่อท่านเมตตาให้พระอาจารย์พาลูกเณรมาร่วม
พามาที่นี่
มีงาน ยกค้ำฟ้า
ครับ
เทฐานรากตอกเสาเข็ม ต้นแรกต้นสุดท้ายตั้งแต่มหาวิหาร สภาธรรมกายสากล
ครับ
แล้วก็ เจดีย์ มหาเจดีย์ธรรมกายเจดีย์ของเรา
ครับ
หลวงพี่ก็มีโอกาสได้มาร่วมทุกงาน
ทุกงานเลยโอ้
ค่ะ
ทุกงานแล้วก็กิจกรรมของสามเณรวัดพระธรรมกาย
สาธุ
เช่นอบรมบาลีก่อนสอบสนามหลวง
ครับ
หลวงพี่ก็มีโอกาสได้มาติวอบรมก่อนสอบในระหว่าง2 ปีที่อยู่สวนแก้ว
อ๋อ
แล้วก็ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดที่ทำให้หลวงพี่อยากมาอยู่วัด ก็คือปฏิบัติธรรมซัมเมอร์
โอ้
อ๋อ
ปิดภาคเรียน
ค่ะ
ครับ
หลวงพ่อให้สามเณรวัดพระธรรมกาย ไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัฒน์
อืม
กับที่สวนลิ้นจี่
ครับ
อืม
แล้วก็หมุนเวียนกันขึ้นไปปฏิบัติธรรมกับท่าน ทีละชุดที่ดอยสุเทพ
อื
โอ้โห
ดอยสุเทพในจังหวะนั้นคือชุด
ม
สาธุ
ละประมาณ1 คันรถบัส
อืม
ครับ
ก็มีโอกาสได้ไปนั่งกับหลวงพ่อในจังหวะนั้น
อืม
นานไหมครับ
ก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ
ครั้งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์หนึ่ง
นะครับ
แต่ว่าช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมอยู่เดือนหนึ่งฮะ
อ๋อเป็นเดือน
อ๋อ
แบ่งเป็น4 ชุดที่ขึ้นไปนั่งกับหลวงพ่อ
ครับ
ค่ะ
5 วัน 7 วันขึ้นไปที่ดอยสุเทพ
ครับ
ก็จากพนาวัฒน์สวนลิ้นจี่พนาวัฒน์ ขึ้นไปดอยสุเทพดอยสุเทพก็กลับมาที่นี่
อะฮะ
ครับ
แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะลงกลับมาวัด ท่านจะพาไปหล่อหลอมที่ปิงโค้ง
ปิงโคง
โยมอาจารย์เคยไปเนาะ
อ
ครับเคยไปครับ
ที่ปิงโค้งแล้วก็
า
เป็นจุดไฮไลท์สุดฮะ
ครับ
คือหลวงพ่อท่านจะให้เขียนเมนู
อืม เขียน
เมนูที่ลูกเณรอยากฉัน
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> คือท่านคิดว่าลูกเณรคงจะคิดถึงบ้าน
ครับ
ค่ะ
คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านเนี่ยสิ่งแรกที่คิดถึงแล้วก็เด็กๆอะนะ ไม่มีอะไรเกินเรื่อ
เรื่องขบฉัน
งการกินขบฉัน
<chuckles>
แล้วก็เล่น
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่หลวงพ่อให้ได้ก็คือการฉัน
ฉันอาหาร
อืม
ส่วนการเล่นเนี่ยท่านก็ให้ทำกิจกรรมหล่อหลอม
อา
ครับ
ครบเซตนะวันนั้น พอฉันกันเสร็จปุ๊บหลวงพ่อก็ ลงมาหล่อหลอมด้วย
ค่ะ
มาให้โอวาท แล้วก็ หลายอย่างฮะ ที่มันทำให้มีหลวงพี่วันนี้
อ
โอ้ตอืนนั้นนี่กี่ขวบครับอาจารย์
ม
ก็ประมาณสัก15 16 ประมาณนี้
โอ้ก็
โอ้ก็เริ่มวัยรุ่นเลยเนาะ
เริ่มวัยรุ่นที่แบบจะ
มีเออ
อ๋อ10 14 15เข้า
14 15
อา
วัยรุ่นแล้ว
ค่ะ
ก็ในจังหวะนั้นเนี่ยมีอยู่หลายประโยคนะที่หลวงพี่พอ จะจำได้แล้วมาพูดในรายการนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ท่านบอกว่า หลวงพ่อพูดกับลูกเณรในวันนี้ ไม่ได้พูดกับเด็กๆนะ
อา
ท่านบอกงี้หลวงพ่อพูดกับผู้ใหญ่ในร่างเด็ก
โอ้
อ๋อ
ท่านพูดอย่างนี้นะผู้ใหญ่ในร่างเด็กเราสร้างบารมีกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว
ครับ โอ้สาธุ
อ้อ
แล้วก็ท่านบอกว่า หลวงพ่อขอฝากพระพุทธศาสนาไว้ในกำมือของลูกเณรทุกๆรูป
อื
อื
ม
ม
เพราะอะไรท่านบอกว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยคนรุ่นหลวงพ่อ ก็แก่ชราลงไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็อาจจะไม่มีหลวงพ่อแล้ว
อืม
คนรุ่นพระอาจารย์ก็จะขยับขึ้นมา แล้วพระอาจารย์ก็แก่ลงไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปก็ไม่มีคนรุ่นของพระอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นจะเป็นวันของลูกเณร ท่านบอกงี้นะวันนั้นจะเป็นวันของลูกเณร
ครับ
ท่านบอกให้ลูกเณรเอามะขามป้อมมาไว้ในกำมือ ในอุ้งมือ
อืม ครับ
แล้วหมั่นดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆว่าโลกเนี่ยอยู่ในกำมือของลูกเณร
อืม
อืม
แล้วท่านบอกว่ากลับไปวัดเนี่ย ให้พระอาจารย์เอาลูกโลกมาตั้งไว้ แล้วก็หมุนไป อยากไปประเทศไหนไปเผยแผ่ประเทศไหน
จิ้มเอาเลย
จิ้มเอาเลย
อืมอ
โอ้โห
ท่านบอกจิ้มเอาเลย
ืม อ
ซึ่งหลืวงพี่ก็มองไม่ออกแล้วเป็นเด็กอะ
ม
ครับ
จะรู้ไหมว่าเราครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะไปประเทศโน้นจะไปประเทศนี้
อาๆ
หรือจะมีโอกาสไปเผยแผ่ที่นั่นที่นี่
ค่ะ
ไม่เคยคิด ในจังหวะนั้นไม่เคยคิดเลย หลวงพ่อให้ทำอะไรเราก็ทำสนุกสนานตามเด็กๆให้ฉันแล้วก็ฉันให้เล่นแล้วก็เล่น ฟังโอวาทแล้วก็ครับครับได้ครับ
ครับ
อ๋อ
จังหวะนั้นแล้วก็วันเวลาผ่านไป พอหลวงพี่สอบได้ประโยค 1-2 ปท
ครับ
1-2หลวงพี่ก็มาอยู่วัด เพราะที่โน่นไม่มีพระอาจารย์สอน
ค่ะ
ครับ
ไม่มีพระอาจารย์สอนบาลีก็ ย้ายมาอยู่วัด เนี่ย ก็เป็นสามเณรที่สวนแก้ว2 ปี มาอยู่วัด5 ปี
ครับ
อ๋อลืมบอกไปว่าหลวงพี่บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี 2538 มา
ครับ
อ๋อ
อยู่วัดปี 2540
อื
อืม2 ปี
ม
2 ปี
ครับ
แล้วอยู่วัดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ฝึกทุกอย่างฮะ
ค่ะ
ฝึกทุกอย่าง ก็ตั้งแต่สุเชษ
มากันกี่รูปอะครับจากบ้านขุน
จากสวนแก้วตอนนั้นบ้านขุนยังไม่มี
จากสวนแก้ว ยังไม่มีด้วย
ฮะยังไม่มี
อืม
จากสวนแก้วนั่นมากี่
สวนแก้วมาอยู่4รูป
สี่รูปคือทุกรูปก็คือสอบผ่าน1-2หมดแล้ว
อืม
ใช่
ครับ
แล้ววันนี้เหลือหลวงพี่รูปเดียว
<chuckles> คัดเพชร
แล้วตอนที่มาจากบ้านอบรมกัน33เนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เสร็จอบรมเหลือ3
โอ
อ๋อ
เหลือ 3 รูป
้เพชรจริงๆเลยนะ
เอ๊ะแล้วโยมพ่อโยมแม่หลวงพี่ก็อนุญาตให้บวชเรื่อยๆเหรอคะ
โยมพ่อโยมแม่โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่ได้ห้ามนะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ห่ว
อา
ไม่ห้ามแต่ห่วง
งว่า ฮะเราจะอยู่ได้ไหม
<chuckles>
เราจะอยู่ตลอดไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะที่เรียนกศน.ก็ยังเรียนค้างไว้อยู่
เออ
อา
ตอนที่ตัดสินใจจะบวชโยมพ่อโยมแม่ถามเลยว่าจะเอาจริงไหมเนี่ย เรียนก็ลงเรียนไว้แล้ว
เออครับ
แล้วจะเอายังไง หลวงพี่เองก็บอกว่า ขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เรื่องอื่นยังไม่อยากพูด
อืม
ไม่อยากพูด
อีกอย่างนั้นก็ห่วงเรื่องการไปประกอบอาชีพด้วยว่า
อืม
ใช่นะ
ถ้า จบจากตรงนี้ไปเราจะไปยังไง
อืม
ฮะ แล้วก็เล่าข้ามไปนิดนึงในระหว่างที่อยู่สวนแก้ว
ครับ
ในระหว่างที่อยู่สวนแก้วเนี่ยเป็นนานาชาตินะ
โอ้
อาชาติไหนคะ <chuckles>
สำเนียงนานาชาติ <laughs> นานาชาติของพี่เนี่ยมีเผ่าม้ง
มง
อ๋อ
ฮะกะเหรี่ยง ลีซอ
โอ้โห
อ๋อครบเลย
แล้ว นานาชาติในพื้นที่คือลัวะ
อ๋อ
โอ้
คนเมือง
ค่ะ
ไทยใหญ่
อ๋อ
พูดกันรู้เรื่องดีนะ
เพราะเวลาพูดก็ใช้ภาษากลางก็คือภาษาเหนือ
ภาษากลาง อ
อ๋
ภาษา
ืม
อ
เหนือหลวงพี่ก็พอพูดได้เพราะเป็นคนเหนืออยู่แล้ว
แต่เด็กๆก็คุยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คุยกัน
รู้เรื่องกันอยู่แล้ว
ฮะแต่ก็มีบ้างสนุกสนาน
ครับ
ตามภาษาเพราะว่าบางทีก็พูดไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วพระอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ครั้งแรกเลยเราก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะ ใน วัดพระธรรมกายของเราในยุคที่หลวงพี่มาเป็นสามเณรเนี่ย มันเป็นยุคที่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
โอ้โห
<chuckles> แสดงว่าโดนเยอะ <chuckles>
<laughs> ถ้า โยมจารย์โยมพี่ป้อมเคยได้ยินหลวงพี่มหา
ค่ะ ชินกุโล
เล่าก็น่าจะรู้บ้าง
<chuckles>
<laughs> คือยุครักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ครับ
ก็อันนี้คงจะไม่อธิบาย
ครับครับ
<laughs> มันเป็นความทรงจำที่มีมายาวนาน
อืม
แล้วไม่คิดอยากจะกลับบ้าน ถึงแม้ว่าจะโดนเยอะ
ก็ในจังหวะนั้นบางครั้งก็มีนะ
ค่ะ
แต่ว่าคือไม่รู้ว่าเราพอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยมันมีอะไรดึงดูด ที่เราอยากจะอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อยากจะอยู่ให้ได้
อืม
แล้วก็ อยู่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ คือที่วัดเนี่ยแทบสำเนียงแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง พูดง่ายๆคือไม่มี
<chuckles>
ภารกิจเยอะมาก
เวลาที่จะคิด
ฮะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยเดินไปฉันทุกวันนี้ยังฉันใกล้นะหอ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉัน
ครับ
เมื่อก่อนนี้เดินไปที่สภา
ครับ
อ๋อ
สภานั่นก็คือมุมของ
100 ปี
ของอาคาร 100 ปีปัจจุบันใช่ไหมฮะ
100 ปีครับ
อืม
ใกล้ๆกับทางที่แพ็กเกจของสำนักต่างประเทศ
ครับ
อืม
สภาจักร
ค่ะ
ก็เดินไกลเดินไปเดินกลับแค่วันหนึ่งเรื่องฉันอย่างเดียวนี่ก็ปาเข้าไป 3-4 ชั่วโมงแล้วฮะ
<laughs>
แล้วไหนจะกิจกรรมกิจวัตรประจำวันเรียนหนังสือใ
มีงานบุญใหญ่อีก
อา
ช่งานบุญใหญ่อีก
ครับ
เวลาวัดมีงานอะไรที่ต้องการกำลังก็สามเณร
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างฮะ
<chuckles>
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องพวกนี้
ได้เจอหลวงพ่อตอนไหนครับหลังจากที่หล่อหลอมกับท่านที่ปิงโค้งที่สวนแก้วแล้ว
อืม
นะ
พอมาอยู่วัดพระธรรมกายได้เจอกันกับท่านครั้งแรกตอนไหนฮะ
ครั้งแรกเลยที่มาอยู่วัดก็ที่อุโบสถ
ครับ
อืม
วันเข้าพรรษา
อืม
หลวงพ่อลูบหัว หัวดีนี่
อืม
<laughs>
<laughs> ท่านลูบหัวก่อนเข้าโบสถ์ฮะเพราะ
สาธุ
ครับ
ค่ะ
ลูกเณรสมัยก่อนลูกเณรจะนั่งอยู่หลังโบสถ์
ครับ
ค่ะ
ก่อนพระยังไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ลูกเณรจะนั่งหลังโบสถ์ทางขึ้นหลวงพ่อพอดี หลวงพ่อก็จะลูบหัวทีละรูปทีละรูปตลอดเส้นทางเลื่อนไป
อ๋อ
อืม
แล้วท่านมีโอกาสท่านก็จะสนทนา
อืม
คุยด้วย
อืม
แล้วก็ให้พร บวชให้ตลอดนะลูกนะ
ครับ
บวชตลอดชีวิตนะลูกนะอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ตลอดเลย
อืม
ในจังหวะนั้นเนี่ย แล้วก็ ที่เจอหลวงพ่อบ่อยที่สุดคือช่วงที่หลวงพ่อมาลง ฟังลูกเณรท่องไวยากรณ์
โอ
โอ้้
แล้วตอนพระอาจารย์สวดท่องไวยากรณ์ได้รับดวงแก้วได้อะไรด้วยไหมครับ
ใช่ได้เป็นหนึ่งใน เรื่องผู้ทรงบาลีไวยากรณ์ ดวงแก้วเกียรติยศได้มาด้วยเกียรติศักดิ์
อ๋อ
กิตติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
ของลูกผู้ชาย
โอ้โฮขนลุกเลยอะค่ะสาธุ
โอ้โห นะ
ชื่อนี้เลยฮะหลวงพ่อเป็นคน
อ
ครับ
ตั้งให้
ครับ
า
ในจังหวะนั้นก็ หลวงพี่เป็นรุ่นที่สอง
ครับ
รุ่นแรกนี่รับที่โบสถ์ประมาณ5 รูปเองมั้ง
อืม
ที่รับรุ่นที่สองใน90 กว่า
ครับ
อืม
หลวงพ่อเมตตา ถวายที่สภาจักร
อ
โอื้
ม
ภาพความทรงจำวันนั้นยัง
อืมแล้วท่านมานั่งฟัง
ชัดเจน
โอ้
ทวนเองด้วยเนาะ
ใช่ มาฟังที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมเก่า
ค่ะ
ครับ
ท่านมาทุกวันฮะ
อ้อ
ท่านบอกมาฟังลูกเณรท่องไวยากรณ์แล้วมีความสุข
สาธุ
โอ้โฮ
แล้วท่านก็มาฟังทุกวันแล้วก็มาปลุกมาเล่าธรรมะมา เล่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มาปลูกฝังอุดมการณ์
ครับ
ค่ะ
ให้เรามองเห็นว่าชีวิตต่อไปวันข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้เป็นสามเณรตลอดทั้งชีวิตนะ
ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้อง ทำงานพระศาสนา เราจะต้องคือเลือกเอาว่าเราจะอยู่ฝ่ายปฏิบัติ
ครับ
หรือจะอยู่ฝ่ายเผยแผ่
ค่ะ
ปฏิบัติก็คือนั่งสมาธิ เผยแผ่ก็คือมีตั้งแต่ในประเทศใช่ไหม ต่างประเทศ ท่านบอกวันหนึ่งข้างหน้าเราจะไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างนี้
ค่ะ เอ๊ะแล้วในช่วงของความเป็นเด็กเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงกับหลวงพ่อคะว่าเอ๊ะหลวงพ่อท่านมีความสำคัญยังไงกับชีวิตของเราบ้างอะคะ
โอ้ ความรู้สึกในตอนนั้นหลวงพ่อยิ่งใหญ่มาก
ครับ
เราเองเรามาจากบ้านนอกพูดตรงๆนะว่าบ้านนอกเลยเพราะติดชายแดนพม่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเป็นเด็กบ้านนอกที่ ถ้าเราอยู่ข้างนอกทางโลกเนี่ยคงจะไม่มีใครรู้จัก
ครับ
อืม
แต่เรามาอยู่วัดพระธรรมกายเนี่ยหลวงพ่อท่านเมตตามาก
อืม
มาพูดมาคุยมาพูดเรื่องที่ เราจะทำได้ไหมในชีวิต
อืม
เราจะอย่าว่าแต่ทำได้เลย เราจะได้เข้าไปอยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นไหม
อืม
อย่างเช่นการไปเผยแผ่ต่างประเทศอย่างเนี้ย
อืม
มองไม่ออกเลยฮะเพราะแค่ขึ้นเครื่อง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เรายังไม่เคยนั่งเลย
ครับ
อืม
นะตอนเป็นเด็กนะแล้วนั่งเครื่องไปต่างประเทศไปอเมริกาไป
ค่ะ ค่ะ
หลวงพี่ไปไหนมาบ้างครับ
ยุโรปเงี้ย ในชีวิตหลวงพี่ ครั้งแรกเลยที่ทำพาสปอร์ต
ครับ
หลวงพ่อทัตตชีโวท่านให้ไปดูงานให้พระพี่เลี้ยงไปดูงานที่ไต้หวัน
ไต้หวัน
4 สำนักใหญ่
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ในรุ่นนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นมาก็ไป มาเลเซีย
ค่ะ
อืม
มาเลเซียนี่ไปโดยความบังเอิญ ว่าหลวงพี่ท่านให้ไปช่วยงานอะไรเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แล้วเผอิญว่าไปแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่ พระอาจารย์เจ้าวาด มาเลเซียไปที่ศูนย์ KL
ครับ
ค่ะ
ที่ชุตินฮะ หลวงพี่เจ้าวาดท่าน ไม่ติดธุระอะไรบางอย่างแล้วไม่มีใครเฝ้าวัด
ครับ
ทีแรกจะไปแค่7 วัน <laughs> ท่านขอให้เฝ้าวัด ให้อยู่วัดคอยรับญาติโยมให้
ค่ะ
สรุปแล้วกี่เดือนฮะ
ก็20 วัน
อ
20 วัน
แต่ 20 วันนี่เป็น20
ืม
วันที่ หลวงพี่รู้สึกว่ายาวนานมาก
โอ้
อืม
เพราะหลวงพี่ไปไม่ได้เตรียมตัวครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ
โอื
แต่
้
ม
พอฟังได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
สั่งข้าวอะไรได้บ้างและโยมที่นั่นเนี่ยเขาใช้ภาษาจีน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะไทยไม่มี
ไทยไม่มีน้อยมาก
ไม่ยาวนานจริงๆนะ
ยาวนานมาก
<laughs> จากมาเลแล้วไปไหนอีกครับ
วันวันหนึ่ งดูแต่จอ
เออ
วันนี้ใครจะมาจอ
DMC ตอนนั้น
เขาเรียกอะไรเขาจะมีกล้องวงจรปิด
อ๋อครับ
ว่าจะมีใครขึ้นมาวัดไหม
อ๋อคอยดูจอ
อ๋อ
คอยดูจอวัดที่มาเลเซียเนี่ยเขาจะต้องปิดประตู
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าโยมเรามาถึงจะเปิดให้ขึ้น
ค่ะ
อืม
จากมาเลแล้ว
จากมาเลแล้วไปไหน
แล้วก็มาเลแล้วก็ไปสิงคโปร์
อ๋อ
ครับ
สิงคโปร์นี่ก็ไปอยู่อาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน ไปด้วยภารกิจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่เผอิญว่าวันนั้นตรงกับวันช่วงวันอาทิตย์พอดี ก็มีหลวงพี่มหากมล
อา
ท่านอยู่วัดท่านก็ให้หลวงพี่ลงคนไทย
ค่ะ อืม
แล้วมาเลแล้วก็ไป
แคนาดาตอนไหน
แคนาดา
ครับ
อืม
หลวงพี่ไปแคนาดาครั้งแรกเลยเนี่ยแคนาดาที่วัดภาวนา มอนทรีออล
ครับ
เขา จะทอดกฐิน แล้วคราวนี้ปีนั้นจะเป็นปฐมกฐินมีเจ้าภาพ
ครับ
แต่พระขาดอยู่หนึ่งรูป
พอดีเลย
เขาก็นิมนต์หลวงพี่ไป โดยหลวงพี่มหากิจ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าในภายหลัง
ครับ
ค่ะ
เชื่อมโยงกันยังไง
ครับ
<laughs> ก็หลวงพี่มหากิจท่านนิมนต์หลวงพี่ไป ก็ไปอยู่กับหลวงพี่อาร์มพี่ชันชัยตอนนี้ท่านเป็นพระครูแล้ว
ครับ
นะอยู่ฝั่งอเมริกา ก็อยู่นั่นมา3 เดือน
3 เดือน
อ๋อ 2 เดือนฮะ2
อืม
เดือนกว่าๆ3 เดือนนั่นแหละ เอาพรรษาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่ แวนคูเวอร์
ครับ
อีกครั้งหนึ่งไปอยู่แวนคูเวอร์
อืม
ตรงนั้นก็ไปช่วยพระเพื่อนกัน หลวงพี่มหานพดลท่านเป็นเจ้าวาด ก็ขาดพระเหมือนกันฮะ
<laughs>
หลวงพี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไปอยู่ไปช่วยดูแลคนไทยเราไปแบ่งเบาภาระเจ้าวาดท่านดูแลคน
ครับ
ค่ะ
ไทย
แต่ก็ไปได้หลายประเทศแล้วนะ
ฮะหลายประเทศ แล้วจากนั้นมาเนี่ย ก็5 ปีที่ผ่านมา เกาลูน
เกาลูน
อ๋อ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ย้ายวัดมาตรงนี้ ไม่มีขาดกรรมกรคนช่วยย้ายวัด <laughs> พูดง่ายๆคือขาดกรรมกร
ขาดแรงงาน <chuckles>
แต่เกาลูนนี่คืออยู่ห่างจากวัดพระธรรมกายฮ่องกงใช่ไหมฮะ
ช่วยตกแต่งวัด ห่างกัน
ห่างกัน
ถ้านั่งรถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ถ้านั่งไม่ติดเลยก็45 นาที
ครับ
ถ้ารถติดหน่อยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่คนละฝั่งคนละเกาะ5
ครับ
ปีที่ผ่านมานี่หลวงพี่ไปงานกฐิน งานวิสาขะ แล้วก็งานฉลองวัด
ค่ะไปบ่อยเลยอะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็ไปทุกปีมีปีนี้นะติดโควิด
อ๋อค่ะ
เลยยังไม่ได้ไป
หมายถึงที่เกาลูนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ครับ แล้วก็มีชาวพื้นเมืองท้องถิ่นใช่ไหมครับมาปฏิบัติธรรมอะไรได้ผลดีเลยใช่ไหม
ใช่ที่เกาลูนเนี่ย หลวงพี่จะเล่าภาพรวมก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าตั้งแต่เช้าเขาทำอะไรกันบ้างวันหนึ่ง
ครับ
แล้วจะได้อธิบายให้เห็นว่า ช่วงไหนเป็นช่วงของคนไทยช่วงไหนเป็นช่วงของคนท้องถิ่น
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากันแล้วกันนะครับพระ
อืม
ฮะ
อาจารย์ครับ
อืม
ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ก้าวข้ามเข้ามาสู่วัดภาวนาเกาลูนแล้วนะครับก็ที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ท่านก็เรียกว่าไปร่วมกันในการที่จะสร้างวัดนะครับที่จะให้เราได้มีพื้นที่ในการที่จะให้
ค่ะ
ผู้คนนะครับที่จะมาปฏิบัติธรรมกันได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ภาวะของการปฏิบัติธรรมเวลาที่มีงานบุญใหญ่จริงๆนี่นะครับหรือว่าวันบูชาข้าวพระเนี่ยสถานที่ปัจจุบันนี้ต้องสลับสับเปลี่ยนกันเข้าเป็นชุดๆเพราะว่าไม่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมพร้อมกันได้เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะครับช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันต่อด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆในการสร้างบารมีของพระอาจารย์แล้วก็พี่น้องนักสร้างบารมีที่วัดภาวนาเกาลูนครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
อืมเพราะว่ามัน แคบใช่ไหมคะ ค่ะ อืม